ไงที่มาก
กินมาถึงนี่แล้ว
Alright. Yeah.
แม่หันไม่ใช่เห็นคนไม่เห็นเครื่องด้วยสิคะ
Okay. น้องกัฟ Let's Gaff do it. Right? Yeah, alright.
หนูว่าพับมันก่อน
Okay. Let's let's for a while.
ไข่แดงมันต้องตีนะ ดูพารากวตีสิหนูจะหนูจะเลือกเป็นแดงใส่แล้ว
แล้วสิ
Yeah.
ก็
อันนี้โรยหน้า
Alright. Scissors. Go get
ใช่เขียวโรยหน้าเขียวโรย
เอา
แม่
เอานั่นหน่อย
หน้า
แม่ก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
ค่ะลูกกรรไกร scissors please ว่าน้ำกรรไกรเลย
กางเกงไม่เป็นไรมันมันมีรอยปะอยู่
คุณครูค่ะนี่ค่ะ
Yes.
อันนี้พี่ว่านาทำแตกหนูทำไม่แตก
Oh, okay. Don't worry.
อ่าไอ้ที่ไม่แตกที่เราทำนะ
Don't worry.
จะไปดูกล้วย จะไปดูกล้วยจะไปดูกล้วย
Okay.
หาภาชนะล้างหน้า
Method. How to make banana cake? How to make banana cake? Would you tell me?
Yes.
Alright, good.
เราต้องคนให้มันเข้ากันนิดนึงพอละครูขาแบบนี้พอไหมคะ
Yes. Okay. Right.
ต้องกรองไหมคะครู
No, you don't have to.
อันนี้ภาชนะตอนอบนะอย่าเพิ่งใส่
ครูขาไข่แดงต้องคนไหมคะ
Yes. Melt. Let's melt it. ทำให้มันเข้ากันผสมส่วนผสม
เราตีให้ก็
อย่าเพิ่งใช้นี้เราก็อย่าเอาใส่ใน
อ่า
นี้
Would you please pour some banana we already
เปิดเหรอคะ
yeah.
Yes. Oh my gosh. Oh my gosh. Yeah. Oh my gosh. Yeah. Oh my gosh. Oh my god. No. No.
One moment สักครู่ค่ะ One moment
มันมี เอส ที
ค่ะ come on. Banana.
Banana.
จริงๆอยากทำน้ำด้วยนะแม่
Banana น้ำ
อืม Banana แปลว่าอะไร
กล้วย
กล้วย
Yeah.
ชมชมแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มไอ้เพื่อนเอิมที่โรงเรียนหนูจะมีกีฬาสีแหละ
Good sport day กีฬาสี sport day very good.
กีฬาสีโรงเรียนหนูโรงเรียนเรามันเขาเรียกว่าไงแจกอาหารฟรีเลยแม่คือขนมมีให้หลายอย่างมากเลย
ค่ะ
พอหนูมีทุกอย่างมีไดฟุกุด้วย
อืม
เขาให้ทำไดฟุกุเอง
ตอนนั้นพี่จำไม่ได้นะว่ามีไดฟุกุ ไม่น่ามีหรอก
แต่เอาหนูมี ของหนูมีตั้งแต่อนุบาล ได้ ถ้าวันกีฬาสีไม่ต้องเรียน เล่น
มันจะเล่นมันวันกีฬาสีที่ไหนเขาเล่นเรียนกันด้วยอ่ะ แม่ ใส่ไข่เลยไหมแม่
สักครู่นะคะ one moment.
จริงๆพี่คิดว่าใส่อันเขียวเขียวในนี้แล้วก็ใส่นี้โรยหน้าดีกว่า
ไม่เอา
อันนี้มันหวานปะ
ไม่เอา
เด็กอะไรแล้วแต่
ไม่ใส่อันนี้ได้ยัง
Yes, sure.
เย้ ที่ไหนอ่ะ
ก็คือ ใส่ใส่ผงช็อกโกแลตไปหนึ่งซองในนี้ใช่ไหมคะไม่มีรสชาติแล้วก็ put some salt ใส่เกลือด้วยนะคะ
เกลือใส่นิดเดียวนะ ให้มันเขาเรียกว่าไงหายเลี่ยนเฉย
เกลือใส่เพื่อเพื่อให้มีรสชาติความความเค็มนิดนึงนะคะ
โอ้ my god ดูสีสิ ให้พี่กะทำดู
ๆช่างสวยงามเหลือเกินใส่นิดเดียวเลย
พี่กะค่ะ รอให้รอให้หนู
อ้าว โอ๊ยเป็นไร ไหม
Don't worry ค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องกังวลไม่เป็นไรนะคะ Don't worry.
รอให้หนูคนไอ้นี่ให้เสร็จก่อน เดี๋ยวหนูบอกว่าใส่ได้ว่าค่อยใส่ นะ ใส่ได้เลย นี่เดียวพอ พอพอแล้ว
ใส่เยอะไม่ได้นะเดี๋ยวเค็ม
อ้าวไม่ได้
แล้วก็ไปล้างมือ
แ
แล้วฉันเอามา
โอเคถ้าปกติเราจะใส่รสชาติใดๆเราก็สามารถเพิ่มได้นะคะลูก
ใช่
flavor รสชาติอย่างเช่นวานิลานะคะ
ใส่ลงมา
หรือว่าช็อกโกแลตใช่ไหมคะ เป็น flavor รสชาติ
ไม่ต้องห่วงถ้าเลอะเดี๋ยวก็ล้างน้ำ
Melt นะคะ
น้ำ
the butter, sugar and vanilla ถ้าจะใส่ของเราเป็นช็อกโกแลตใช่ไหมคะชูนะคะเรา
Yes.
นี่เราใส่ช็อกโกแลตไป เราไม่ได้ใส่ sugar นะคะ เราใส่ช็อกโกแลตนะคะ
ขอโชก้าหมด
melt ก็คือแล้วก็ banana ที่เราทำเนี่ยนะคะ มันก็เรามาปั่นเรียบร้อยแล้ว So
โอ้ my god ใส่ยัง
ทีนี้ เราทำยังไงต่อคะ
อืม
Add egg
ขอคนมั่ง
นะคะ and mix well แล้วก็ใส่ไข่เข้าไปนะคะ
ขอคนมั่ง
แล้วก็ใช้ช้อนตักสิ
แล้วเราก็ใส่ไข่ด้วยนะคะ
ใส่แป้งเลยไหมคะแม่
นี่ดูก่อน
เราเอา มาผสมกันในนี้ก่อน pour pour
กล้วยนาวา
yeah เอาแป้งมาผสมในนี้ก่อนนะคะ
ช้อน
ในนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ Add in
เกลือ
melt banana.
ไก่ ไข่ไก่ ไข่ไก่
Yes.
ใส่ไปต้องใส่ไข่ไก่ก่อน
ต้องใส่สีนี้ก่อนใช่ไหม
ใช่แล้วก็คน
ลูก
ไม่เออเออ
อุ้ย
อ่ะไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
จะขอใส่
Don't worry
มันก็เลอะบ้างธรรมดา Don't worry
หนูจดคำพูดแม่แล้วนะแม่
ทำทำอะไรมันก็ต้องแบบมันต้องมีเลอะบ้างนิดหน่อยไม่ต้องกังวล
อุ้ย
มันดู แปลกๆค่ะแม่
Don't worry นะ
ดูแปลกๆมากเลย
มันจะแปลก
แล้วเก็บช็อกโกแลตไว้ซองหรือเปล่าคะ
เก็บไว้แล้ว
ไว้ตอนที่ว่าไปโรยอ่ะ
มันเสียงไม่ด้วย
ไม่เป็นไรค่ะ Don't worry เหมือน come on ไม่เป็นไร วางนี่เอาไว้เอาเอาไว้วางของได้ค่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อ๋อนี่หมายถึงว่าเป็นเครื่องปั่น แล้วก็ของภาชนะที่เราใช้ชามใส่อะไรแบบนี้นะคะ
ไข่ไก่จบแล้วต่อไปก็ใส่ผงชูรส
ไม่ได้ใส่ค่ะนะ
ฮะ
จะ salt แค่เกลือ salt พูดก่อน salt salt เกลือ salt เกลือใช่ไหมคะ โอเคอ่ะ
ใส่เลยไหม
salt แปลว่าอะไรคะ
เกลือ
เกลือ yes
ใส่แป้ง
แล้วก็
จริงๆควรใช้ตะกอนนั่นแป้ง
มา
มันจะแบบรวมก้อน
เร็วๆตัว
เอาใส่ใส่ไปใส่ไปแล้วล่ะ
ตัวมาพอพอแล้วพอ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 
เป็นไงบ้าง How is it?
No.
หืม
เย้เย้เย้
ว้าว ทำไม good looking จังเลย
จะโอเคไหมเนี่ยแม่
สีสันดูดีเพราะว่ามันเป็นสีช็อกโกแลตด้วยหรือเปล่าใช่ไหมคะ สีสันดูดีนะ
เราหยอดไข่ไปด้วย
เอ่อแล้วภาชนะที่ลงอันนี้ไงใส่ลงในนี้ ใส่ลงในช้อน
แป๊บนึงนะขอใส่ขอใส่
ค่อยๆเทอย่าให้อากาศมันอยู่ข้างใน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวค่อยมาโอเคเลย
ไม่ต้องใส่ให้ท่วมนะเดี๋ยวมันจะบวม
กินเหมือนแม็กกี้เลย
เออเหมือน แม่กินเหมือนแม็กกี้อะแม่
กลิ่นเหมือนซอสเหรอคะ
ซอสใช่ซอส
พอพอพอ
พอพอพอ อันนี้อันนี้เราเราจะแบ่งอบไหม
แบ่งค่ะ
อ่าถ้างั้นก็เราไปหาภาชนะมาเพิ่มก็ได้
เราเราเราไปอบอันนี้อันแรก
นะหมายถึงว่าเอาภาชนะมาเพิ่มนะคะ
เราไปอบอันนี้ก่อนเราไปอบอันนี้ก่อน
ก่อนนะคะ สักครู่นะ สักครู่นะคะ
โอ้ไฟชนพี่แล้ว
ครู่นะอ่ะเดี๋ยวนะคะ one moment นะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงนะคะ
โดนไฟช็อตแน่เพราะโหเล่นไฟ
โอ้
โอ้ my god กินเหมือนแม็กกี้เลย
เหมือนเหมือนเด๊ะๆเลยด้วย
บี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 
เออมันเหมือนอ่ะเหมือนใส่แม็กกี้ลงไปเราควรใส่เราใส่อะไรพลาดไปหรือเปล่าถึงมีกลิ่นแม็กกี้
หรือว่าชามนี้ละชามนี้เราเคยใส่แม็กกี้มาทำอาหาร
ไม่ใช่พี่ไม่เคยใส่แม็กกี้ในนั้น
อ่าว่านั้นเดี๋ยวนั้น
แล้วก็ล้าง
check it check it check the equipment first เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ว่าน
No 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 ใช่
ขอโทษค่ะ
เช็คเช็คอุปกรณ์แป๊บนึงนะคะ
เซต เซตก่อนเซตก่อน
เออเช็คก่อนยังไม่ได้ยังไม่ได้เปิดเช็คก่อน
หนูขอใส่หนูขอใส่ ปิ้ว ต้องไปตรงไหน ไปเลขไหนโมมังกร
แป๊บนึง
ไปเลขไหน
เอาสักห้านาทีก่อน
อืม
แป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
แน่นไหม
ไม่ไม่ไม่เสียบให้มันกว่านี้เดี๋ยวไฟมันช็อต
อ่าสักครู่นะคะอ่าติดได้ใช่ไหม
Oh.
ติดแล้วค่ะติดแล้ว เดี๋ยวต้องหาเอา
เย้
เร็วเร็วเพื่อไฟ
มันจะรอดเหมือนไอ้บุญที่เราทำไหม ไอ้บุญที่เราทำมันก็ไม่รอดแล้วว่าครู บุญที่เราทำมันยังไม่รอดเลย และไอ้เรา
เขาคนละ
นะ แล้วเอาไว้เค้กกล้วยจะรอดไหม
อ่า don't don't worry about that ไม่ต้องกังวล
เค้กกล้วยน่าจะรอดแหละหนูว่านะ อ่ะ
ถ้ามันไม่รอดแต่อย่างน้อยมันก็ขอให้มันสุกแล้วกัน
เอา อย่าพูดสิ ไม่เกิด พ่อพ่อ
โอ้ วัดคืออะไรคะแม่ วัดคืออะไร
ก็ก็จำนวนไฟจำนวนวัตต์ในการใช้เครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าแต่ละอย่างนะคะ ตัวที่มันเป็นค่าค่ากระแสไฟ
เดี๋ยวก็คงได้เรียน
อ่ะ
อย่าใกล้เตาเตาเอ้ยอย่าใกล้ไมโครเวฟนะมันมีรังสี
นะคะ
หลังสีคือ
รังสีไม่เข้าใจเหรอถ้าเกิดอยู่ใกล้ไฟทำให้มันก็
ระเบิดเหรอ
ใช่
นี่คือหนูโดนมีดบาด เจ็บไหม เจ็บ
เจ็บเหรอ
ว้ายไม่โดนมีดบาด